สี่ครับ ข้อนี้ครับพูดถึงยีนสามคู่นะครับ เป็นยีน A B แล้วก็ C นะสามตัวนี้ครับส่งผลให้สีดอกเนี่ยของพืชนะครับ แสดงสีที่แตกต่างออกมาครับ ถ้าเกิดว่าเป็นยีน A นะครับ ตัวแอลลีนเด่นนะครับ A ใหญ่เนี่ยจะควบคุมลักษณะที่แสดงจุดสีแดงออกมาครับแอลลีน B ใหญ่ครับจะทำให้แสดงจุดสีเหลืองออกมา และแอลลีน C ใหญ่จะแสดงจุดสีน้ำเงินออกมานะครับ ตรงนี้ความหมายคือยังไงครับ ความหมายคือถ้าเกิดว่าจีโนไทป์นะครับในจีโนไทป์เนี่ยมีทั้ง A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่นะครับ มีโอกาสครับที่จะสามารถแสดงจุดสีนะครับทั้ง สาม จุดสีออกมาได้ครับโอเคไหมถ้ามีอัลลีนเด่นเนี่ยครับ A ใหญ่อยู่เนี่ยก็สามารถแสดงสีแดงออกมาได้ และเกิดว่ามีอัลลีนเด่นนะครับ B ใหญ่อยู่ในจีโนไทป์ด้วย ก็แสดงออกมาทั้งจุดสีแดงแล้วก็จุดสีเหลืองนะครับโอเคนะ B ให้สีเหลืองนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีทั้ง A ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ C ใหญ่นะครับอยู่ในจีโนไทป์เนี่ยอันนี้ครับจะแสดงออกมา สาม จุดสีเลยครับก็คือแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะครับโอเคไหมมีโอกาสนะครับแสดงได้ สาม จุดสีเลยครับ หรือว่าถ้าไม่มีอัลลีนเด่นเลยครับมีแต่อัลลีนด้อยนะครับเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กแล้วก็ C เล็ก C เล็กนะครับถ้าเกิดว่ามีลักษณะเป็น recessive อย่างนี้ครับอันนี้จะไม่มีจุดสีเลยครับเห็นไหมเพราะว่าไม่มีอัลลีนเด่นเลยนะ ตรงนี้ก็จะไม่มีจุดสีครับหรือว่าถ้าผสมกันอย่างนี้ครับเป็น A ใหญ่นะครับอันนี้เป็นอะไรก็ได้นะ B ใหญ่แล้วก็อันนี้อาจจะเป็น B ใหญ่ B เล็กก็ได้ครับแต่ว่าตรงนี้ครับเป็น C เล็ก C เล็กนะครับอันนี้ก็จะแสดงสีแดงกับสีเหลืองออกมาครับแต่ว่าไม่มีสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าไม่มีอัลลีนเด่น C ใหญ่นะโอเคนะครับเข้าใจการควบคุมของมันแล้วนะว่าอัลลีนเด่นแสดงสีอะไรออกมาบ้างนะครับทีนี้ลักษณะที่เขาบอกครับก็คือตัว A B แล้วก็ C นะครับยีนสามตัวนี้เนี่ยอยู่บนโครโมโซมเดียวกันนะครับตามรูปที่เขาวาดให้ดูนะเห็นไหมอันนี้ครับ A B C เนี่ยอยู่บนโครโมโซมเดียวกันครับและควบคุมการแสดงออกร่วมกันครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับก็คือสีนะครับอาจจะแสดงออกมาพร้อมกันทั้ง สาม จุดสีก็ได้ครับในกรณีที่มีอัลลีนเด่นนะครับทั้ง A B C อยู่นะหรือว่าบางทีครับอาจจะแสดงมาแค่ สอง จุดสีครับกรณีที่มีอัลลีนเด่นครับแค่สองยีนนะครับอาจจะมีแค่ A กับ B ใช่ไหมก็แสดงออกมาครับแค่ สองจุดสี่ นะโอเคนะครับอย่างนี้เรียกว่าแสดงออกมาร่วมกันนะครับส่วน recessive ครับไม่มีอัลลีนเด่นเลยเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีจุดสีนะโอเคนะครับตรงนี้ครับเขาบอกว่าถ้าพืชเนี่ยครับมีจีโนไทป์เป็น heterozygous ครับอันนี้นะครับ heterozygous นะก็ตามรูปเลยครับรูปนี้เนี่ยคือลักษณะของ heterozygous นะครับก็คือเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ C ใหญ่ C เล็กครับถามว่าแบบนี้ครับ phenotype เป็นยังไง phenotype ครับก็ต้องแสดงออกมาทั้ง สามจุดสี่ จริงไหมครับแสดงทั้ง สามจุดสี่ เลยนะเพราะว่ามีอัลลีนเด่นครับ A ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ C ใหญ่นะครับมีอัลลีนเด่นเนี่ยครับสามยีนเลยครับก็แสดงมาได้ทั้ง สามจุดสี่ นะโอเคนะครับเขาบอกครับว่าเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เป็น heterozygous นะครับตัวในรูปนะครับที่เป็น heterozygous นะมา cross ครับกับตัวที่เป็น recessive ครับ recessive นะถามว่าโอกาสครับที่จะพบได้น้อยที่สุดในรุ่นลูกเป็นยังไงครับ โอเคนะครับ โอกาสที่พบได้น้อยที่สุดในรุ่นลูกนะ เราดูก่อนครับ อันนี้เนี่ยเป็น heterozygous ใช่ไหม อันนี้นะครับเป็น heterozygous นะ สองตัวนี้ครับเป็นคู่ homologous กันนะครับ คู่ homologous เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ต้องเหมือนกันเป๊ะๆนะครับสำหรับตัวของอัลลีนนะอัลลีนนะครับถ้าอยู่ใน locus เดียวกันอยู่แนวเดียวกันนะครับ อยู่แนวเดียวกันเนี่ยครับต้องควบคุมด้วยยีนยีนเดียวกันครับก็คือยีน A เหมือนกันครับยีน A เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอัลลีนเด่น ตัวหนึ่งอาจจะเป็นอัลลีนด้อยก็ได้ครับสำหรับคู่ homologous นะครับอาจจะไม่ต้องเป็นอัลลีนเด่นทั้งคู่หรืออัลลีนด้อยทั้งคู่ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในแนว locus เดียวกันนะครับแนวเส้นแดงเดียวกันเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งของยีน A เหมือนกันนะครับ อันนี้คือลักษณะของ homologous โครโมโซมนะ ในกรณีที่ตัวหนึ่งครับเป็นอัลลีนเด่น อีกคู่ homologous เนี่ยเป็นอัลลีนด้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ heterozygous ใช่ไหมโอเคครับเป็น A ใหญ่ A เล็กอย่างนะ heterozygous ครับโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นพื้นฐานนะครับ ทวนให้นิดนึงนะ ทีนี้ครับ สิ่งที่เขาบอกเนี่ยครับก็คือมีการ cross กันแล้วถามถึงรุ่นลูกนะครับ การ cross กันครับแสดงว่าต้องมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะ เวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยครับ สิ่งที่แยกออกจากกันก็คือคู่ homologous ต้องแยกออกจากกันนะ อย่างอันนี้ครับ เวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยคู่นี้ครับก็ต้องแยกออกจากกันนะครับ ตรงนี้นะต้องแยกออกจากกันครับ อันนี้ไปอยู่เซลล์หนึ่งครับ อันนี้ไปอยู่อีกเซลล์หนึ่งโอเคไหมแยกกันอย่างนี้นะ เซลล์หนึ่งเนี่ยครับก็จะมีลักษณะครับเป็นโครโมโซมนะที่มี A ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ C ใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นอะไรครับ เป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กใช่ไหมแยกกันอย่างนี้นะ เสร็จแล้วครับเขาบอกว่าไป cross กับ recessive ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอตัว recessive เนี่ยลักษณะนะครับของตัวโครโมโซมมันเนี่ยครับก็จะมีแต่ recessive หรือว่าเป็นอัลลีนด้อยทั้งหมดนะ ดังนั้นครับเซลล์สืบพันธุ์ที่สร้างได้เนี่ยครับมันจะมีแต่แบบที่เป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กทั้งหมดนะครับโอเคนะครับ อันนี้ครับมันเป็น recessive ครับ ยังไงก็ตามเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้เนี่ยจะมีแต่ลักษณะที่มีแต่อัลลีนด้อยเท่านั้นนะ อันนี้ตรงไปตรงมานะครับสำหรับอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ครับพิเศษหน่อยก็คือข้อนี้ครับ เราอย่าลืมครับว่าในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันสามารถเกิดกระบวนการ crossing over ได้นะครับ เกิดโอกาส crossing over ได้นะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยมันทำให้ลักษณะของเซลล์สืบพันธุ์ครับไม่ได้เป็นไปตามแบบนี้ทั้งหมดนะครับ จริงอยู่ครับแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับแล้วก็เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่ากรณีครับที่จะได้ลักษณะเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยที่ตัวโครโมโซมนะครับมีลักษณะอัลลีนที่แตกต่างไปจาก สอง ตัวนี้ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าการ crossing over เนี่ยครับเป็นการไขว้กันนะครับของคู่โฮโมโลกัสโครโมโซม แล้วสามารถแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันได้ครับ ลองดูนะ อันนี้ครับเป็นการเกิด crossing over ครับสองตัวนี้ครับเป็นคู่โฮโมโลกัสกันนะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแต่ละโครโมโซมนะครับมันจะมีสองโครมาติดครับต่างจากในรูปนะในรูปเนี่ยแต่ละโครโมโซมมีแค่หนึ่งโครมาติดนะโอเคไหม อันนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการ crossing over กันครับก็คือจะมีจุดไคแอสมาครับมาไขว้กันอย่างนี้นะพอไขว้กันเสร็จเนี่ยครับมันจะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันครับเห็นไหมอันนี้เอาของสีแดงไปอันนี้เอาของสีฟ้าไปนะครับถ้าตรงนี้ครับเป็นตำแหน่งของยีนนะ อันนี้ครับสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งครับของยีนครับอันนี้เป็น A ใหญ่ อันนี้เป็น A เล็กนะครับอย่างที่บอกนะว่าคู่โฮโมโลกัสเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอัลลีนเด่นหรือว่าอัลลีนด้อยเหมือนกันนะครับตัวนึงอัลลีนเด่นตัวนึงอัลลีนด้อยก็ได้นะเวลามีการสลับตำแหน่งกันครับอันนี้ก็จะกลายเป็น A เล็กแทนครับเห็นไหมสีแดงเนี่ยเป็น A เล็กนะแล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้ครับเป็น A ใหญ่ครับอย่างนี้ถือว่ามีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันนะครับทำให้ตัวโครโมโซมเนี่ยมีลักษณะอัลลีนที่เปลี่ยนไปได้ครับถ้าจะให้เห็นภาพนะครับผลจากการ crossing over นะสมมติว่าพี่ให้ตรงนี้ครับมียีนอีกยีนหนึ่งครับเป็นยีน B ครับอันนี้นะตรงนี้เป็น B ใหญ่ครับ อันนี้เป็น B เล็กนะโอเคนะครับคือถ้าไม่มีการ crossing over เนี่ยครับเวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันใช่ไหมคู่โฮโมโลกัสจะแยกออกจากกันนะครับเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ครับสมมติว่าไม่มีการ crossing over นะอันนี้ครับก็จะได้เป็น B ใหญ่กับ A ใหญ่ใช่ไหมที่เซลล์สืบพันธุ์นะส่วนตรงนี้ครับพอแยกคู่โฮโมโลกัสออกมาเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็น B เล็กกับ A เล็กครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ไม่มี crossing over นะเหมือนกับที่เขียนตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าแยกกันเลยเนี่ยโดยไม่มีการ crossing over นะครับลักษณะครับอัลลีนของโครโมโซมที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะตามนี้ครับเห็นไหมอันนี้คือกรณีที่ไม่ crossing over แต่สมมติว่าถ้ามีการ crossing over ขึ้นมาครับแล้วแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ลักษณะอัลลีนก็จะเปลี่ยนไปครับ ลองดูนะคราวนี้ครับพอ crossing over เสร็จเนี่ยแล้วมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ครับตรงนี้ครับลักษณะโครโมโซมที่ได้เนี่ยจะเป็น B ใหญ่แต่ว่าอยู่กับ A เล็กครับส่วนตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็น B เล็ก อยู่กับ A ใหญ่ครับเห็นไหมครับส่งผลให้เกิดความแตกต่างกันได้นะครับเมื่อมีการ crossing over นะ ตรงนี้ก็เป็นการสอนนะครับเกี่ยวเรื่องของพื้นฐานการ crossing over นะจะได้เห็นภาพกันนะครับว่า crossing over เนี่ยมันส่งผลขึ้นมายังไงนะตรงนี้ก็ช่วยให้เราคลายสงสัยนะครับว่าทำไม choice เนี่ยแต่ละ choice ถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการ crossing over ครับมันก็น่าจะมีได้แค่สองกรณีใช่ไหมคือกรณีที่มีสามจุดนะครับ สามจุดสี่เลยนะก็คือกรณีที่ได้เซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้ไป cross นะครับกับตัวที่เป็นอัลลีนด้อยทั้งหมดตรงนี้ครับเห็นไหมถ้าตัวนี้เนี่ยไป cross รวมกับตัวนี้นะครับลักษณะที่ได้ครับก็คือมีสามจุดสีหรือไม่ครับอีกกรณีนึงก็คือเอาตัวนี้ครับเซลล์สืบพันธุ์ตัวนี้เนี่ยไป cross นะครับรวมกับตัวนี้ครับลักษณะลูกที่ได้นะครับมันก็ควรจะเป็นแบบที่ไม่มีจุดสีนะครับควรจะได้แค่สองกรณีครับถ้าเกิดว่าไม่มีการ crossing over นะคือมีสามจุดสีกับไม่มีจุดสีเลยนะครับแต่สังเกตดูครับใน choice เนี่ยมันจะมีบางกรณีครับที่มีสองจุดสีเห็นไหมซึ่งตรงนี้ครับเป็นผลมาจากการ crossing over นะครับลักษณะที่ได้เนี่ยมันก็เลยมีมากกว่าสองกรณีนะ โอเคนะครับตรงนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไม สำหรับข้อนี้ถึงต้องมาวิเคราะห์เรื่องการ crossing over ด้วยนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยมันมีการยกตัวอย่างครับถึงกรณีที่เกิดจากการ crossing over เอาไว้ด้วยนะ งั้นเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าในสี่ choice เนี่ยอันไหนครับเป็นกรณีที่เกิดได้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าเกิดได้ยากที่สุดนะ สำหรับอันแรกเนี่ยครับตัดไปเลยครับ อันแรกเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีที่ไม่มีการ crossing over นะ อันนี้สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ครับ อันนี้นะครับตัดไปได้เลยนะ สามารถเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายครับ ทีนี้มาดูครับ อีกสาม choice ที่เหลือเนี่ยเป็นกรณีของการ crossing over ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามีจุดสีออกมา สอง จุดสีครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยลักษณะนะครับของอัลลีลในโครโมโซมต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปจากการ crossing over นะ เรามาดูครับว่า crossing over แบบไหนเกิดง่าย อันไหนเกิดยากครับ การเกิดง่ายนะครับ crossing over ที่เกิดง่ายเนี่ยสังเกตดูครับ มันเป็นการไขว้กันใช่ไหมของชิ้นส่วนนะ ดังนั้นยีนที่อยู่ติดกันเนี่ยครับมีโอกาสไปด้วยกันง่ายกว่ายีนที่อยู่ห่างกันครับ ความหมายคือยังไงครับสมมติว่า พี่ลองครับให้ตรงนี้เนี่ยเป็นยีน A ใหญ่กับ B ใหญ่อยู่ติดกันครับ โอเคไหมอันนี้เป็น A เล็กกับ B เล็กอยู่ติดกัน โอเคนะครับ เวลาไขว้กันเนี่ยครับ ปรากฏว่าในเมื่อ A กับ B เนี่ยอยู่ชิดกันอยู่ติดกันนะครับ เวลาเกิดการไขว้กันแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันนะครับ A กับ B เนี่ยก็มักจะติดไปด้วยกันเสมอครับ เพราะว่ามันอยู่ชิดกันมากนะ เห็นไหมตรงนี้ครับพอมีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย อันนี้ก็ติดมาด้วยกันครับ A เล็กกับ B เล็กเนี่ยก็ไปด้วยกัน A ใหญ่กับ B ใหญ่ก็ไปด้วยกันครับ แต่สมมติว่าตรงนี้เป็นส่วนของ C ครับ เป็นยีน C นะ อันนี้ C เล็กครับ ถึงแม้ว่าจะมีการไขว้กันนะครับ แต่ว่ายีน C เนี่ยมันอยู่ห่างครับ ยีน C อยู่ตรงนี้เห็นไหมดังนั้นถึงแม้จะมีการ crossing over กันนะครับ ไอตัวที่ห่างเนี่ยครับ ก็มีโอกาสครับที่จะอยู่ที่เดิมครับ ไม่ได้มีการไขว้ติดกันไปด้วยนะ โอเคนะครับ แสดงว่าความใกล้ความไกลครับ เป็นตัวที่กำหนดครับว่าอันไหนไปด้วยกันง่ายกว่า อันไหนไปด้วยกันยากกว่านะ อย่างตัวอย่างในรูปนี้ครับ พี่ถามว่าในการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ยครับ ให้เทียบกันนะครับระหว่าง A กับ B ถูกเปลี่ยนไปพร้อมๆกันกับ A กับ C ถูกเปลี่ยนไปพร้อมกัน อันไหนง่ายกว่าครับ ถ้ามีการแลกเปลี่ยนเนี่ยอะไรควรจะไปด้วยกันง่ายกว่า A กับ B ครับไปพร้อมกันง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า A กับ C ไปพร้อมกันนะ เพราะว่าถ้าจะให้ A กับ C เนี่ยครับไปพร้อมกันเนี่ยการไขว้กันนะครับ มันควรจะเป็นการไขว้กัน สอง จุดครับ แล้วเว้นตรง B ไว้ครับ ตรง B เนี่ยเป็นจุดตรงกลางที่ไม่ได้มีการไขว้กันนะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้นะครับพี่ลองเปรียบเทียบกันดูนะ ถ้าสมมุตินะครับจะให้ A กับ C นะครับไปพร้อมกันนะ มันจะเกิดได้ยากกว่ากรณีที่ A กับ B ไปพร้อมกันครับ เพราะว่า A กับ B เนี่ยมันอยู่ติดกันเห็นไหม A กับ B เนี่ยครับมันอยู่ติดกัน มีโอกาสถูกเปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะครับ ไปพร้อมกันเนี่ยไปได้ง่ายกว่าครับ ตัวอย่างเช่นรูปนี้ครับเห็นไหมไขว้กันแค่จุดเดียวนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนนะครับ A กับ B ไปพร้อมๆกันได้ง่ายกว่าครับ เพราะว่า A กับ B มันอยู่ชิดกันนะ แต่ในกรณีนี้ครับ ถ้าเกิดว่า A กับ C เนี่ยจะไปพร้อมกันได้นะครับ ต้องมีการไขว้กัน สอง จุดครับ อย่างนี้ครับลองดู ถ้าคราวนี้พี่ให้ A ครับ A อยู่ตรงนี้นะ ให้ A อยู่ตรงนี้ครับ A อยู่ตรงนี้นะครับ B อยู่ตรงนี้ครับ B อยู่ตรงนี้ แล้ว C อยู่ตรงนี้ครับโอเคไหมอันนี้เป็น A เล็กครับ อันนี้ B เล็ก แล้วก็อันนี้เป็น C เล็กครับโอเคนะครับ ไอตัวเล็กตรงนี้ครับคือของสีน้ำเงินนะ ตัวเอาลินเด่นคือของสีแดงครับ เวลาไขว้กันสังเกตดูครับ มันไขว้กันสองจุดนะครับ มีไขว้กันจุดนี้กับไขว้กันจุดนี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนครับ การไขว้กันสองจุดเนี่ย โอกาสเกิดมักจะน้อยกว่าไขว้กันแค่จุดเดียวนะโอเคไหมอันนี้โอกาสเกิดจะน้อยกว่านะครับ ทีนี้ไขว้กันเสร็จครับ ผลที่ได้คือยังไงครับ สลับชิ้นส่วนกันสองจุดครับ ไขว้สองจุดก็สลับชิ้นส่วนกันสองจุดนะ อันนี้สลับกันครับ คราวนี้เนี่ย อันนี้ได้ A เล็กติดไปครับจากสีน้ำเงินนะ อันนี้ A ใหญ่จากสีแดงครับ อันนี้ได้อะไรครับ ได้ C ใหญ่จากสีแดงไป อันนี้ก็ได้ C เล็กจากสีน้ำเงินมาครับ ส่วนตรงนี้ครับ B เนี่ยครับ B อยู่ที่เดิมครับ B ไม่ได้มีการไขว้เห็นไหมอันนี้อยู่ที่เดิมนะโอเคนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็นการไขว้กันสองจุดทำให้แลกเปลี่ยนนะครับ A กับ C ได้ แต่ B เนี่ยครับเว้นช่วงตรงกลางพอดีครับทำให้ B เนี่ยอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนที่ส่วนของยีน B นะ อันนี้ถามว่าโอกาสเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้มีครับ แต่ว่าความบังเอิญแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสขึ้นน้อยกว่านะครับ น้อยกว่ากรณีอันบนนะ อันนี้ครับโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าครับ อันนี้เกิดง่ายกว่านะครับ อันนี้ครับเกิดค่อนข้างยากกว่าครับ อย่างแรกเนี่ยคือต้องไขว้กันสองจุดก่อน ไขว้กันสองจุดไม่พอครับ ต้องมีการเว้นนะครับ ให้ B เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่มีการไขว้กันพอดีครับ เว้นตรงจุด B พอดีนะ แล้ว A กับ C เนี่ยต้องเป็นจุดที่มีการไขว้กันเพื่อแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันพอดีพอดีด้วยครับ เห็นไหมอันนี้ครับเรียกว่าต้องอาศัยความบังเอิญค่อนข้างจะมากกว่านะครับ อาศัยดวงมากกว่านะพูดง่ายๆครับ ดังนั้นครับ อันล่างเนี่ยเกิดขึ้นยากกว่าครับ กรณีที่ตัวที่อยู่ติดกันเนี่ยถูกย้ายไปพร้อมกัน มันจะง่ายกว่ากรณีที่ตัวที่อยู่ห่างกันถูกย้ายไปพร้อมกันนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสครับ แต่ต้องบังเอิญพอสมควรเลยครับโอเคนะนะครับ อันนี้ก็ให้หลักไว้เลยนะครับ กรณีที่โจทย์เนี่ยครับถามเกี่ยวกับเรื่องของการ crossing over เนี่ยแล้วถามว่าอันไหนเกิดยากนะครับ ให้มองหาครับกรณีที่เป็นการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับของยีนที่อยู่ห่างกันครับ อันนี้ครับคือเกิดยาก ถ้าเกิดว่ายีนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแล้วถูกแลกเปลี่ยนนะครับ ถูกสลับกันไปเนี่ยพร้อมๆกันครับ อย่างนี้เนี่ยถ้า A กับ B นะครับถูกแลกเปลี่ยนไปถูกสลับไปพร้อมกันเนี่ยอันนี้ยังเกิดง่ายกว่าครับ ง่ายกว่ากรณีที่ A กับ C ถูกสับเปลี่ยนไปพร้อมกันนะครับโอเคไหมหลักการดูก็ประมาณนี้นะ เราลองมาดูครับ เช็คจาก choice สองนะครับ choice สองเนี่ยบอกว่าได้ลูกครับที่มีกลีบดอกเป็นจุดสีแดงและจุดสีเหลืองครับ แล้วเรามาดูครับกรณีอย่างนี้เนี่ยเกิดจากการ cross กันยังไงครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอามา cross เนี่ยโจทย์เขาบอกนะครับว่าเอาไป cross กับตัวที่เป็น recessive ใช่ไหมอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า recessive ตรงนี้เนี่ยต่อให้มีการ crossing over ยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าคู่ homologous เนี่ยครับมันมีอัลลีลเหมือนกันเห็นไหม ยังไงก็ตามครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะให้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาครับแค่ลักษณะแบบนี้อย่างเดียวครับ โอเคไหมสุดท้ายนะครับเซลล์สืบพันธุ์ที่สร้างได้เนี่ยมันจะมีแต่แบบนี้ครับ เพราะว่าคู่โฮโมโลกัสเนี่ยเป็นอัลลีลด้อยทั้งหมดเหมือนกันนะเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ก็จะมีแต่อย่างนี้ ที่เราต้องสนใจครับก็คือตัวนี้ครับตัวที่เป็น heterozygous ครับอันนี้ครับคือตัวที่ต้องวิเคราะห์นะว่ามีการ crossing over ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะ เราลองมาดูครับทำยังไงครับให้สุดท้ายแล้วเนี่ย cross กันครับลูกที่ได้มีแบบจุดสีแดงกับจุดสีเหลืองแค่สองจุดนะ เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ครับเกิดจากการ crossing over ก่อนนะครับการ crossing over ครับที่ได้จุดสีแดงกับจุดสีเหลืองเนี่ย A เนี่ยครับคือสีแดงใช่ไหม B คือสีเหลืองนะครับกรณีอย่างนี้ครับแสดงว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันนะครับที่บริเวณของยีน A และยีน B พร้อมกันครับตรงนี้ครับเป็นส่วนที่มีการไขว้กันครับไขว้กันเนี่ยเสร็จแล้วก็มีการสลับกันนะครับสลับกันครับได้เป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาแทนครับ อันนี้เป็น A เล็ก B เล็กครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น C ใหญ่ อีกตัวหนึ่งครับก็เป็น A ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ C เล็กครับเห็นไหมพอแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ตรงนี้ครับสุดท้ายเนี่ยมันจะได้คู่โฮโมโลกัสแบบนี้ออกมาแทนครับเสร็จแล้วก็แยกออกมาครับเป็นเซลล์สืบพันธุ์คนละเซลล์นะพอแยกออกมาเป็นเซลล์สืบพันธุ์แล้วครับก็เอาไป cross ครับเอาไป cross กับพวกนี้นะตัวนี้มีปัญหาครับตัวนี้เนี่ยได้แต่ลักษณะที่มีแต่อัลลีลด้อยอยู่แล้วครับเราก็จะเห็นครับว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้นะครับไป cross กับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะไป cross กับตัวนี้ครับผลที่ได้เป็นไงครับลูกที่ได้เนี่ยจีโนไทป์จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ C เล็ก C เล็กครับอันนี้เป็นไงครับลูกที่ได้มีจุดสีสองจุดนะครับเป็นจุดสีแดงแล้วก็จุดสีเหลืองออกมาครับ เห็นไหมครับว่านี่คือผลที่ได้นะครับจากการ crossing over นะส่งผลแบบนี้ออกมานะครับถ้าเกิดว่าจุดสีแดงกับจุดสีเหลืองมาเนี่ยแสดงว่ามีการสลับตำแหน่งครับแค่จุดยีน A กับยีน B ครับที่อยู่ติดกันนะอันนี้สังเกตดูครับว่าเข้าลักษณะแบบไหนครับระหว่างรูปบนกับรูปล่าง เข้าลักษณะรูปบนนะครับก็คือมีการไขว้กันแค่จุดเดียวแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้ๆกันครับยีนที่อยู่ใกล้ๆกันนะ A กับ B นะครับอยู่ใกล้กันก็มีการแลกเปลี่ยนกันที่จุดนี้ครับอันนี้ถือว่าเกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เกิดขึ้นง่ายกว่านะโอเคนะครับข้อนี้ก็น่าจะยังไม่ใช่คำตอบครับยังเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่ ต่อมาครับข้อสามเขาบอกว่าได้ลูกมาครับเป็นจุดสีเหลืองและจุดสีน้ำเงินครับคราวนี้ครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่ตำแหน่งไหนครับดูง่ายๆก็ต้องแลกเปลี่ยนที่ ยีน B นะครับ B เนี่ยมันเกี่ยวกับสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็ C ครับ C มันเกี่ยวกับสีน้ำเงินนะดังนั้นครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่ช่วงนี้ครับ โอเคนะครับส่วน A อยู่ที่เดิมครับเป็นการไขว้กันนะครับตามกรอบนี้นะ ตัวที่แลกเปลี่ยนกันเนี่ยครับคือส่วนที่มียีน B กับยีน C ครับผลที่ได้นะครับเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจะมี A ใหญ่ B เล็ก C เล็กครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น A เล็ก B ใหญ่แล้วก็ C ใหญ่ครับโอเคนะครับคราวนี้เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ พอไป cross ครับถ้าไป cross เนี่ยเอาตัวนี้นะครับตัวนี้นะไป cross กับตัวนี้ครับผลที่ได้ครับลูกที่ได้เนี่ยจะมี genotype เป็น A เล็ก A เล็กครับแล้วก็ B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็กครับอันนี้เป็นไงครับตัวนี้ให้จุดสีเหลืองตัวนี้ให้จุดสีน้ำเงินนะครับเป็นไปตามนี้นะถามว่านี้เข้าข่ายไหนครับรูปบนหรือรูปล่าง ก็ยังเข้าข่ายรูปบนอยู่นะครับเพราะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนใช่ไหมยีนที่อยู่ติดกันนะครับ B กับ C เนี่ยมันอยู่ติดกันนะแล้วก็แลกเปลี่ยนไขว้กันแค่จุดเดียวครับอันนี้ยังเข้าข่ายรูปบนอยู่นะครับก็ถือว่าเกิดง่ายนะอันนี้ก็ไม่น่าใช่คำตอบครับ มาดูข้อสี่ครับข้อสี่เป็นไงครับได้จุดสีน้ำเงินและจุดสีแดงครับจุดสีน้ำเงินเนี่ยคือยีน C ครับยีน C มีการแลกเปลี่ยนจุดสีแดงก็คือยีน A มีการแลกเปลี่ยนครับแสดงว่าคราวนี้ครับไขว้กันสองจุดแล้วครับ ก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้นะยีน A แลกเปลี่ยนครับแล้วก็ยีน C ตรงจุดนี้ครับแลกเปลี่ยนนะอันนี้ต้องไขว้กันสองจุดนะครับจะเป็นไปตามรูปนี้เป๊ะๆเลยครับเห็นไหมรูปนี้ครับยีน A ตรงนี้เนี่ยมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ยีน C ตรงนี้ครับมีการแลกเปลี่ยนนะผลสุดท้ายที่ได้ครับตำแหน่งสลับกันก็คือตำแหน่งของยีน A กับยีน C ครับส่วนยีน B อยู่ที่เดิมนะครับอันนี้เกิดยากกว่าครับโอเคนะข้อสี่ก็เลยเป็นคำตอบครับการไขว้กันสองจุดอย่างนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากกว่านะครับผลที่ได้ครับเวลาออกมาเนี่ยเป็นเซลล์สืบพันธุ์นะเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ครับตัวหนึ่งครับจะเป็น A เล็ก B ใหญ่แล้วก็ C เล็กครับอันนี้นะครับเซลล์หนึ่งนะลักษณะโครโมโซมเป็นอย่างนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น A ใหญ่ B เล็กแล้วก็ C ใหญ่ครับ อันนี้ครับอีกโครโมโซมหนึ่งเวลา cross กันครับถ้าเกิดว่าเอาของเซลล์นี้ไป cross นะครับกับเซลล์นี้ครับลูกที่ได้เป็นไงครับลูกที่ได้เนี่ยครับจะเป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ B เล็ก B เล็กนะครับแล้วก็ C ใหญ่ C เล็กครับอันนี้เป็นไงครับปรากฏว่ามีจุดสีแดงครับจาก A ใหญ่ตรงนี้แล้วก็จุดสีน้ำเงินจาก C ใหญ่นะครับผลที่ได้ครับก็จะตรงตามข้อสี่นะอันนี้ครับคือตามข้อสี่ซึ่งเป็นแบบที่เกิดยากนะครับเพราะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนครับยีนสองยีนที่อยู่ห่างกันนะก็คือแลกเปลี่ยนยีน A กับยีน C ครับซึ่งมันอยู่ห่างกันแบบนี้เนี่ยต้องไขว้กันสองจุดโอกาสเกิดจะยากกว่านะครับยากกว่ากรณีที่เป็นการแลกเปลี่ยนครับยีนสองยีนที่อยู่ใกล้กันครับอย่างเช่นข้อสองข้อสามเนี่ยอันนี้ยีนมันอยู่ใกล้กันไขว้กันจุดเดียวครับก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ง่ายๆนะอันนี้จะเกิดง่ายกว่าครับโอเคนะครับเข้าใจหลักการวิเคราะห์นะข้อนี้ก็ตอบข้อสี่นะครับลองไปทบทวนกันดูนะสำหรับข้อสอบ สอวนปีหกสองนะครับตอนนี้พี่อัดเฉลยไว้ครบหนึ่งร้อยข้อนะครับ แต่ว่าในปีนี้ครับพี่ขอทำในรูปแบบของคอร์สเรียนนะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับ แต่ว่าไม่แพงเลยครับ แค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทคือน้องได้ดูวิดีโอนะครับ เฉลยอย่างละเอียดนะครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้น แล้วก็มีการบอกชัดเจนนะครับว่าแต่ละ choice เนี่ยถูกผิดยังไงนะ ครบทั้ง หนึ่งร้อย ข้อเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเป็นวิดีโอนะครับแบบละเอียดครบ หนึ่งร้อย ข้อเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับตรงนี้นะ ในการเรียนครับ น้องจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผ่านกลุ่ม Facebook ครับ สามารถใช้บัญชี Facebook ของน้องเข้าไปดูวิดีโอภายในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มได้ตลอดเลยครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ ดังนั้นสามารถเอามาทวน เอามาดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีการหมดอายุนะ จะทวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจัดว่าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่เนื้อหาเข้มข้นคอร์สหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของคอร์สที่ราคาถูกมากๆนะ เฉลยให้ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ ในการเฉลยเนี่ยเป็นการเฉลยเพื่อรีดเค้นนะครับ เอาความรู้ที่สามารถหาได้เนี่ยจากข้อสอบ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ ดึงความรู้ครับที่ได้จากข้อสอบเนี่ยมาเต็มร้อยเลยครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการดูเฉลยที่เข้มข้นแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการเรียนคอร์สเฉลยคอร์สนี้นะ ตัวคอร์สตรงนี้ครับแน่นอนว่าน้องเข้าถึงนะครับวิดีโอการเฉลยเนี่ยครบ หนึ่งร้อย ข้อได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอนะครับว่าพี่จะอัปเดตเนี่ยแต่ละข้อเสร็จเมื่อไหร่นะ อันนี้คืออัดครบ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ น้องเข้ากลุ่มปุ๊บสามารถไล่ดูได้เลยครับว่าจะดูข้อไหนก่อนข้อไหนหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าเฉลยครบแล้ว หนึ่งร้อย ข้อนะ ทีนี้ครับนอกจากการเข้าถึงวิดีโอทั้ง หนึ่งร้อย ข้อเนี่ยน้องยังได้รับเอกสารด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเอกสารเนี่ยครับไม่ได้มีแต่ตัวโจทย์อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีภาพประกอบให้ด้วยครับ ภาพประกอบตรงนี้ครับเป็นภาพประกอบที่ใช้เฉลยในคลิปนะครับ ดังนั้นน้องสามารถทำการจดโน้ตนะครับ ลงไปในเอกสารที่น้องใช้เรียนตรงนี้ได้เลยครับ เวลาอ่านทวนก็จะสะดวกมากๆนะครับ น้องสามารถดูได้เลยครับว่าแต่ละ choice เนี่ยพี่เฉลยถูกผิดยังไง แล้วก็มาดูภาพประกอบได้ครับว่า ดึงความรู้อะไรมาจากข้อสอบได้บ้างนะครับ ก็โน้ตไว้แถวๆภาพประกอบตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการเรียนนะครับที่สามารถจดโน้ตได้ง่าย ๆ แล้วก็กลับมาทบทวนได้ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้จะเป็นการประหยัดเวลาเราไปได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เห็นภาพในการทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ เป็นไฟล์สกุล พี ดี เอฟ นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเอาไปปริ้นกันเองก็ได้ หรือว่าใครสะดวกนะครับ สามารถจดผ่าน iPad ก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเรียนให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่านอกจากคุ้มค่ามากๆนะครับ ได้เข้าถึงการเฉลยเนี่ยหนึ่งร้อย ข้อเต็มๆแล้ว น้องยังได้รับเอกสารนะครับที่เอาไปใช้เรียนใช้ทบทวนได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่ามากๆนะ ใครเตรียมสอบสอวนอยู่นะครับ พี่แนะนำเลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยควรลงเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเตรียมสอบที่กำลังจะมาถึงนะ น้องจากพื้นฐานแข็งหรือว่าไม่แข็งยังไงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำความเข้าใจได้นะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยพี่พยายามเฉลยนะครับให้ละเอียดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าน้องพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยน้องก็จะได้รับความรู้พื้นฐานที่จำเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่พี่จะทำการเฉลยให้นะโอเคไหมตรงนี้ก็ถือว่าช่วยน้องเนี่ยทำความเข้าใจแต่ละข้อได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับน้องที่พื้นฐานไม่แข็งนะ แล้วยังช่วยให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาในการไปอ่านหนังสือต่อด้วยนะครับ เพราะว่าในการดูเฉลยตรงนี้เนี่ยเป็นการชี้ก่อนนะครับว่าจุดไหนที่ข้อสอบเนี่ยเอามาออกจริงๆ ความรู้ตรงไหนที่ข้อสอบเน้นนะครับ หรือว่าน้องครับที่พื้นฐานแข็งแล้วนะครับ อาจจะอ่านหนังสือมาเยอะ อ่านหนังสือมาหลายเล่ม หรือว่าได้รับแหล่งความรู้นะครับมาหลายแหล่งนะ อันนี้ก็อยากให้ลงคอร์สนี้เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยครับเป็นการตะลุยโจทย์ หนึ่งร้อย ข้อ โดยที่มีพี่นะครับคอยชี้ให้ครับว่าข้อแต่ละข้อเนี่ยถูกผิดยังไง ที่สำคัญคือพี่อธิบายให้ด้วยครับว่าหลักการคิดเนี่ยมีหลักการคิดยังไงนะครับ น้องอาจจะได้รับหลักการคิดเพิ่มเติมจากการตะลุยโจทย์ได้นะ รวมถึงความรู้บางอย่างครับ น้องอาจจะยังอ่านไม่เจออ่านไม่ถึงนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยอาจจะปลีกย่อยเกินไปนะครับ แต่ในคอร์สนี้ครับก็มีการขยายองค์ความรู้พวกนั้นนะครับ มาให้น้องเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับโอเคไหมยังไงก็ถือว่ามีโอกาสได้รับประโยชน์เพิ่มเติมอยู่นะ ใครเป็นสายอ่านเองหรือว่าเป็นคนที่มีแหล่งความรู้ที่ใช้ในการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ลงเผื่อไว้นิดนึงนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ตรงนี้ถือว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าอยู่นะโอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสมัครคอร์สได้ครับทางแฟนเพจครับ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะมปลายนะ หรือว่าแอดมาที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ แอท Bio Cover นะครับ สองช่องทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในแฟนเพจเนี่ยน้องก็สามารถ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็มาแจ้งพี่นะว่าต้องการสมัครคอร์สเรียน คอร์สเฉลย สอวนปี หกสอง นะครับ พอชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะดึงน้องเข้ากลุ่มทันทีนะครับ น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อย ข้อนะ ทาง ไลน์ ก็เช่นกันนะครับ น้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแจ้งบัญชี Facebook ของน้องนะครับ แล้วพี่ก็จะดึงบัญชีนั้นเข้ากลุ่มให้นะครับ ก็เรียนได้ในกลุ่ม Facebook เหมือนกันนะโอเคนะครับ หรือว่าใครมีมือถือครับ สะดวกเอามาสแกน คิว อาร์ ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้ง่ายนะโอเคครับ ตรงนี้ก็ใครสนใจนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ดูเต็มๆเลยทันที หนึ่งร้อย ข้อ เฉลยละเอียดครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้นนะครับ ให้ความรู้ให้หลักการคิดเอาไปประยุกต์ต่อได้ในข้อสอบที่กำลังจะมาถึงนะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ